สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคมนี้นะคะ ไพ่ยิปซีเนี่ยก็เป็นการดูแบบโดยรวมนะ ดังนั้นมันจะไม่แม่นยำสำหรับทุกคน แล้วก็การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะ โอเค เรามาเริ่มกันที่คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสด จะเป็นอย่างไรบ้าง 3 เหรียญ 10 ถ้วย Death Queen of Pentacles นะคะ แล้วก็ High Priestess นะคะ สำหรับชาวเมษคนโสดนะ ชาวธาตุดินนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อคุณนะ ชาวธาตุดินได้แก่มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ คนโสดเนี่ยจะเน้นคือเด่นในเรื่องของคนที่มีคนที่แอบชอบ แอบรักแอบชอบอยู่นะคะ หรือมีคนในใจอยู่แล้วนะคะ ที่เด่นๆเลย ส่วนถามว่ามีใครเข้ามาไหม มีเกณฑ์จะเข้ามาแต่ผ่านคนกลางนะคะ ผ่านคนแนะนำให้รู้จักหรือผ่านเพื่อน ผ่านแม่สื่ออะไรอย่างเงี้ย ผ่านจุดที่เป็นกึ่งกลางอย่างเช่น บางคนก็ผ่านจากแอปพลิเคชันหาคู่อะไรเงี้ย เป็นจุดกลางที่ทำให้แบบได้รู้จักกันนะคะ แต่เน้นว่าเป็นคนมากกว่านะ ในทีนี้จะเป็นคนเป็นสื่อกลางมากกว่านะคะ โอเค ต่อไป คนที่อยู่ในใจชาวเมษคนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักของเขาเป็นยังไงบ้าง 5 ไม้เท้า Lovers นะคะ King of Wands The Sun แล้วก็ King of Pentacles นะคะ ชาวธาตุไฟและชาวธาตุดินนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อเขา เมษสิงห์ธนูนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ด้านสถานการณ์ความรักของเขานะคะ คนนี้น่าจะมีใครอยู่ในใจอยู่แล้ว ถ้าไม่มีแฟนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คือมีคนที่แบบ มีคนของเขาอยู่แล้วนะ ที่มันค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่คนโสดอ่ะ ก็มีคนคุยแล้วก็ มีความพิเศษด้านความรู้สึกก็แล้วกันนะ ประมาณนั้นนะคะ ก็มีเกณฑ์ว่า ในส่วนของเขาอะค่ะ มีปัญหา มีทะเลาะกันมีแบบว่าความไม่เข้าใจปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามาบ้างแต่ก็มองว่ามันเป็นเรื่องของ ความเอาแต่ใจมันเป็นนิสัยส่วนตัวนะคะไม่ตัวเขาก็ตัวคนคนนั้นอะนะคะที่มีอิทธิพลต่อเขาอีกทีหนึ่งนะคะเป็นในด้านของนิสัยใจคอที่แบบ ติดติดขัดขัดกันบ้างนะมันก็ไม่ได้ราบรื่น 100% จะเป็นลักษณะนี้นะคะที่แบบว่ายังต้องแบบว่าเรียนรู้กันไปอีกนะคะ ต่อไป แล้วความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณล่ะเป็นยังไงบ้าง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 กรกฎาคม 5 ไม้เท้าอีกแล้ว 6 ไม้เท้า Queen of Wands 9 ดาบทำไมเขารู้สึกว่าเขามีความเครียดนะคะเขามีเรื่องกลุ้มใจเขามีเรื่องที่มันไม่สบายใจ ที่รู้สึกว่า มันสื่อถึงคุณน่ะ หรืออาจจะหมายถึงคุณก็ได้หรือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะมันมีความวิตกกังวลมีความเครียดมีความเครียดที่ความคิดแล้วก็ความแบบว่าที่ความรู้สึกด้วยนะคะ ก็คงจะสืบเนื่องมาจากเรื่องของ คนของเขานะคะคนคุยของเขาหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนของเขาเนี่ยแหละ นะคะอาจจะส่งผลมาทำให้แบบว่า กระทบมาที่ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณด้วยนะคะในจุดนี้ถามว่าเขารู้เรื่องของคุณหรือเปล่า ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาดูนะ เขารู้ไหม เขารู้นะคะ เขารู้แต่ว่าทำเหมือนไม่รู้ รู้แต่ทำเหมือนไม่รู้ แต่ในขณะเดียวกัน การที่ จะเสียคุณไปเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันเขาก็รู้สึกว่า เขาก็ไม่สบายใจอ่ะมันมีความเป็นห่วง มันมีความเป็นห่วงมันมีความวิตกมันมีความไม่สบายใจอยู่ตรงนั้นนะคะว่าแบบ ปัญหาระหว่างเขากับคุณหรือปัญหาที่มัน ไม่ใช่ปัญหาแบบกระจ่างอ่ะมันเป็นปัญหาที่ซ่อนอยู่ภายในแต่มันรู้สึกกันด้วยความรู้สึก คุณก็รู้สึกแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่ามันมี something wrong อ่ะ นะคะระหว่างคุณกับเขาในส่วนนี้ ถามว่ารู้สึกยังไงก็อย่างที่บอกว่าแบบ ก็ไม่โอเคถ้าคุณจะไปนะ หรือถ้าคุณที่จะแบบเลิกติดต่อกับเขาหรือหายไปจากชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ย เขาคงรู้สึกไม่โอเคนะคะ ส่วนคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา เดท อยากที่จะให้มันจบจบไปซะ คือจบก็คือจบแล้วก็จะได้เริ่มต้นใหม่อยากพักใจไม่อยากที่จะรับรู้อะไรเกี่ยวกับเขามากมายนักแล้วก็ไม่อยากจะคิดอะไรเกี่ยวกับเขามากมายเหมือนกันเหมือนพยายามที่จะวิ่งหนีจากจุดเกิดเหตุ พยายามที่จะจบทุกอย่างแล้วก็เดินออกมาให้แบบ ให้มันนิ่งที่สุดให้มันเนียนที่สุดอะ แต่อย่างที่บอกว่าตัวเขาคงก็ไม่ได้สบายใจเท่าไหร่ที่แบบว่า มีความรู้สึกอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าที่คุณชอบเขานะ แต่มันเหมือนมีปัญหาอย่างที่บอกว่า มันเป็นปัญหาน่ะ ปัญหา ภายใน ข้างในลึกๆนะคะ มันไม่ใช่ปัญหาที่โจ่งแจ้งหรือพูดออกมาโดยตรง เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ King of Pentacles 8 เหรียญ เขายังรู้สึกว่าเขายังแคร์คุณอยู่นะคะ เขายังแคร์คุณอยู่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้แสดงออกมาก็ตาม เนี่ย เหมือนเขาจะไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายนะ แต่อยากให้รู้ว่าเขายังแคร์คุณเสมอ ถามว่าอยากจะฉุดยื้อคุณเอาไว้ไหม ก็ประมาณนั้นแหละ แต่แค่ ไม่แสดงออกมา ไม่ได้พูดออกมา ไม่ได้ มีการกระทำอะไรใดๆออกมา ให้คุณได้รู้ว่า ฉันไม่อยากเสียเธอไปนะ อะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อไป บทสรุป คนโสด Emperor High Priestess 7 ถ้วย 9 เหรียญ 7 เหรียญ 5 ถ้วยนะคะ แล้วก็ Nine of Wands นะคะ สำหรับคนโสดเมษนะคะ ก็ ยังคงโสดอยู่ นะคะ ยังคงสถานะเดิมค่ะ เป็นโสดอยู่ แล้วก็ เป็นลักษณะของแอบชอบก็ยังแอบชอบอยู่ กับคนนั้น ความรู้สึกถามว่าตัดหรือเปล่า ก็ยังไม่ได้ตัดนะคะ มีคนเข้ามา แต่ทำได้แค่ดูสถานการณ์กันไป ดูไปก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจ อะไรใดๆที่มันเกินกว่านั้นนะคะ Separation การห่างหรือจากลาจากใครบางคน Chemistry ที่คุณและเขาต่างก็มีความรู้สึกที่มัน strong ด้วยกันทั้งคู่ แต่แค่ว่ามันเป็นจุดที่ไม่สามารถที่จะแสดงออกมาให้ใครได้รู้ หรือให้ใครได้แบบ คือไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้อะ <coughs> คุณก็แสดงความรู้สึกนั้นออกมาไม่ได้ เขาก็แสดงความรู้สึกนั้นออกมาไม่ได้เช่นกันนะคะ คือมีปัญหากั้นกลางอยู่ เซมซี เป็นห่วงเสมอ ขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ ขอเพียงความเข้าใจนะคะ โอเค สำหรับ คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ ขอบคุณนะคะ ที่รับชมขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะคนมีคู่นะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ ฝั่งคุณสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไง Hangman Queen of Wands Justice นะคะ Page of Pentacles แล้วก็ King of Wands แต่ขออีกสักใบหนึ่งนะคะ ห้าถ้วย มันเป็นเรื่องของความเบื่อหน่าย เรื่องของความเบื่อหน่าย เรื่องของความคิดที่โฟกัสแต่โฟกัสถึงอดีต โฟกัสถึงเรื่องช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มันดีๆนะคะ แต่ลืมโฟกัสณปัจจุบันไปว่าเราควรที่จะดูแลหรือ take care หรือควรจะทำอะไรกับปัจจุบันนะคะ เราโฟกัสแต่สิ่งที่มันผ่านมา สิ่งที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี หรือเรื่องที่มันไม่ดีก็ตามนะคะ ชาวธาตุไฟหรือตัวคุณเองนะคะ ค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลไม่ว่าจะเป็นอารมณ์นะคะ ด้านอารมณ์ความรู้สึกก็ตามนะคะ หรือจะเป็นบุคคลนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ มังกรพฤษภหรือการที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ช่วงนี้คุณจะต้อง balance ความรู้สึกของตัวเองให้ได้นะคะ ให้มันค่อนข้างที่จะนิ่ง เพราะว่าอารมณ์ค่อนข้างจะพุ่งพล่าน หรือ sensitive ง่าย แต่ sensitive ในที่นี้ก็คือ ภูเขาไฟระเบิดง่ายเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ต่อไป ด้านคนรักนะคะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไง Tower ค่ะ นี่ไง ระเบิดลงทางเขาละ เรียบร้อย Queen of Swords 9 เหรียญ แล้วก็ Page of Wands นะคะ ด้านฝั่งเขานะคะ อาจจะดูนิ่งนะ ดูเย็นชา ดูเฉยชามากเลยฝั่งเขาอะดูนิ่ง ดูเย็นชา ดูเฉยชา ดูพูดน้อย พูดน้อยต่อยหนัก คือพูดน้อยแต่ว่า ในที่นี้มีเกณฑ์สูงมากว่าจะมีปัญหาด้านปะทะคารมกัน แล้วคำพูดของเขาจะค่อนข้างที่จะทิ่มแทงใจเราพอสมควรเลยแหละนะคะ มันจะขุดความเป็นไฟในตัวเราอะที่พยายามจะดับมันหรือพยายามนิ่งให้มากที่สุดอย่างที่บอกว่าจะต้อง balance ความรู้สึกของเราอารมณ์ของเราให้ดีๆนะคะ เพราะเขาเนี่ยดูแล้วเนี่ยมีเกณฑ์มากๆเลยว่าจะได้ขุดอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะ ขุดอารมณ์เราขึ้นมาด้วยคำพูดที่แทงใจเรานะคะ ก็อย่างที่บอกว่ามันมีเกณฑ์ทะเลาะกัน 9 เหรียญคือใช้ชีวิตเหมือนไม่ได้เติมเต็มกันเท่าไหร่นะคะ เขาจะแบบโฟกัสที่ตัวเอง มากเกินไปในช่วงนี้นะคะ ในช่วง 16-31 นะฟังดีๆนะคะ โฟกัสที่ตัวเองมากกว่าความสัมพันธ์นะคะ ต่อไป ความคิดความรู้สึก เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะ King of Pentacles 6 ไม้เท้าเอาชนะนะคะ เพราะสับสนเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้น พยายามวิ่งหนีปัญหาด้วยนะ เหมือนก่อเอาไว้แล้วก็ไปอ่ะ คือไม่ได้ไปแบบเลิกหรืออะไรอย่างนั้นนะ แต่ไปแบบว่า คือเงียบไปหรือแบบไม่ได้สนใจที่จะเคลียร์ที่จะจัดการกับสิ่งที่ตัวเองก่อไว้ ในความสัมพันธ์ อาจจะดีในบางคนที่ผ่านมานะก่อนหน้านี้ก่อน 16 เนี่ยอาจจะดี หรือ มันระหองระแหงกัน มันจะมาหนักในช่วง 16 ถึง 31 อย่างที่บอกว่าเรื่องอารมณ์ความรู้สึกและคำพูดนะคะ ทางฝั่งเขาที่เราจะต้องเป็นฝ่ายรับมือเนี่ย อาจจะหนักหน่วงสักหน่อยนะคะ เอาแต่ใจอ่ะ คือใช้ตัวเองเป็นจุดยืนนิดนึงอ่ะ ฝั่งโน้นนะ ฝั่งคุณล่ะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 5 ไม้เท้านี่ก็ 2 ไม้เท้านะคะ Lovers ก็ดูว่าขิงก็ราขาก็แรง ก็คล้ายๆประมาณนั้น แต่คุณก็ยังพอจะซอฟลงหน่อย นะคะ พอจะซอฟลงอยู่ เพราะคุณยังโฟกัสที่ อย่างน้อยมันก็โฟกัสที่ความสัมพันธ์มากกว่าฝั่งเขาอะ ฝั่งเขาจะโฟกัสที่ตัวเองหน่อย แต่ฝั่งคุณจะโฟกัสที่ ถึงแม้จะเป็นอดีต ต่อให้เป็นเรื่องดีหรือไม่ดี แต่อย่างน้อยคือความสัมพันธ์ที่เรายังมองเห็นนะคะ คุณก็ยังรู้สึกว่าพยายามประคับประคองนะ พยายามประคับประคอง พยายามจะเข้าใจนะคะ ถึงแม้ว่า จะคุมไม่ได้อยู่ช่วงหนึ่ง ที่อาจจะมีปากเสียงนะคะ หรือมีการตอบโต้บ้างอะไรบ้าง ตรงนี้ แล้วก็น้อยใจ เป็นความรู้สึกที่น้อยใจ ฉันต้องทำยังไงล่ะ ฉันก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ ในมุมของฉันนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ The Moon 10 ถ้วย ในเรื่องของความสัมพันธ์ เอาจริงๆแล้วอะ ไม่ว่าเขาจะทำนู่นทำนี่พูดนั่นพูดนี่อะ ออกไปอะค่ะ มันคือส่วนที่เขาเก็บเอาไว้ข้างในมานาน หรือกดดันมานาน แล้วมันปล่อยออก ปล่อยออก ปล่อยออก ปล่อยมากเกินไปนะคะ แคร์หรือเปล่า แคร์นะ แคร์ความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ไม่อยากสูญเสียด้วย แต่ถามว่าทำอะไร อยากจะทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์ให้มันพัฒนาและมันดีขึ้นไหมก็ไม่ แค่ ต้องการแบบให้มาเสิร์ฟเขา เสิร์ฟ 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 ในสิ่งที่เขาต้องการ ในสิ่งที่เขาจะโอเค โดยที่ ต้องการจะรักษาไว้นะ แต่ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไร เลยอะ ที่จะให้มันดีขึ้นนะคะ คล้ายๆเอาแต่ใจอะ เอาแต่ใจอย่างเดียว เอาแต่ตัวเองอย่างเดียวเลยนะคะ มันก็จะเหนื่อยที่ใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ ไพ่มันสลับได้นะคะ ต่อไป บทสรุป 7 ดาบ มีการสืบมีการส่องแล้วว่ามีอะไรเป็นปัญหา นอกจากแค่เราสองคนหรือเปล่านะคะ 6 ดาบนะคะ มันไม่กระชับมิตรกันเหมือนเดิมละ Ace of Swords ปัญหาเล็กๆน้อยๆตรงนี้เข้ามามันสะสม แล้วมันลุกลามขึ้นมาใหญ่ขึ้นนะคะ เนี่ยเป็น5ไม้เท้าขึ้นมาอีกแล้วนะคะ อารมณ์ความรู้สึกนะคะ ค่อนข้างจะปรี๊ดต้องระวังมากๆ ต่อให้เขาจะกวนประสาทเรายังไง ด้วยคำพูด ด้วยการกระทำอะไร เราต้องพยายามนิ่งให้มากที่สุดนะคะ มันมีเรื่องของความน้อยใจแล้วก็ความรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้รักกันแล้วหรือเปล่าวะ ถึงทำแบบนี้ นะคะ มันเป็นฟีลแบบ เชือกเส้นสุดท้ายแต่ถามว่ามันขาดหรือเปล่า มันยังไม่ขาดนะคะ มันยังไม่ขาด มันยังแบบว่า รักษาไปได้อยู่ เซียมซี คิดยังไง ยังติดอยู่ตรงนั้น รักนะแต่ไม่แสดงออก ฮันนีมูนนะคะ You deserve love แล้วก็ให้มองมุมบวกในเรื่องของความรักนะคะ คิดซะว่าความรักที่เรามีให้เขา ถ้าไพ่ไม่สลับนะคะ คิดซะว่าความรักที่เรามีให้เขาหรือการที่เราพยายาม เต็มที่แล้วแหละ ก็มองไปซะว่ามันเป็นอะไรที่เราทำดีที่สุดแล้วแล้วกันนะคะ ส่วนช่วงเวลาที่ดีๆเนี่ย คือมันอาจจะต้องมีเวลาสักช่วงหนึ่งที่จะต้องให้กันบ้าง นะคะ แต่มันก็ด้วยลักษณะของ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วย มันก็คงจะไม่ง่ายในบางกลุ่มในบางประเทศที่ยัง มีเรื่องของสถานการณ์ดังกล่าวอยู่จะให้ไปเที่ยวเลย มันก็ อาจจะไม่ใช่จุดที่ใช่เท่าไหร่ ก็ บางคนที่ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะอยู่บ้านเดียวกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะ มีแบบเซอร์ไพรส์หรือมีดินเนอร์อะไรที่มันแบบ ดูทำให้แบบสถานการณ์มันเย็นขึ้นก็น่าจะโอเคอะนะ ถ้าเรายอมได้นะ ถ้าเรายอมที่จะ สักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย สักหนึ่งวันก็ได้ที่ อย่างน้อยเราเย็น แล้วก็ทำให้เขาเย็นขึ้น แต่ไม่ต้องไปคาดหวังนะ ว่า ฝั่งเขาก็ดูเหมือนกับปากไม่ตรงกับใจอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความเอาแต่ใจ ดังนั้นคาดหวังแค่ว่า เราทำดีที่สุดแค่นั้นแหละ ก็พอแล้วนะคะ โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณกับเขา ฝั่งคุณนะ สถานการณ์ความรักเป็นยังไงคะ Temperance King of Wands 8 ไม้เท้านะ King of Cups นะคะ แล้วก็ King of Pentacles นะ ทั้งธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุดิน มีอิทธิพลต่อคุณนะคะ เมษสิงห์ธนู มังกรพฤษภกันย์ มีน กรกฎหรือพิจิกนะคะ ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ มีอิทธิพลต่อตัวคุณ ความคิดความรู้สึกอารมณ์ต่างๆนะคะ มีคนเข้ามามากกว่า1คนทำให้คุณหวั่นไหวจากคนคุยนะคะ มีเรื่องของการปรับตัวเปลี่ยนแปลง ในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ แต่ความสัมพันธ์ถามว่าไม่ชัดเจนอยู่ไหม ก็ยังไม่ชัดเจนอยู่นั่นแหละนะคะ ต่อไปฝั่งเขาล่ะ ฝั่งเขานะคะ คนที่คุณอยู่ด้วยคนอันดับหนึ่งนะคะ King of Swords 9 ถ้วย 3 เหรียญ Page of Cups 3 ไม้เท้า เขาก็มีตัวเลือก คุณก็มีตัวเลือกเพิ่มเข้ามา ส่วนเขามีตัวเลือกที่มีอยู่แล้ว แต่ก็ยังมีเข้ามาอีกนะคะ ก็ยังใช้เวลาอยู่ค่ะ ตัวเขาก็เหมือนจะรอใครสักคน ยังไม่เจอคนที่ใช่สักทีเดียวนะคะ ยังรอคนที่ใช่ คือระหว่างรอเนี่ยใครเข้ามาก็คุย คุย คุย คุยไปมันยังไม่ใช่ก็ยังไม่ได้ตัดทิ้ง แต่ก็คุยไปเผื่อว่าในอนาคตอาจจะโอเคก็ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ตัดโอกาสของตัวเองไปซะทั้งหมดนะคะ คือใครเข้ามาก็คุย คุย คุยไป ไม่ได้สนใจว่า คือในเรื่องของโฟกัสของความรักอย่างเดียว คือเรื่องของมิตรภาพอะไรแบบเนี้ย ก็โอเคที่จะรับเข้ามา ต่อไป ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เขาคิดรู้สึกยังไงคะ The Moon 10 ดาบ ทะเลาะอะไรกันเนี่ย เหมือนจะมีปัญหากันนะคะ มีปัญหา มีกำแพงต่อกัน มีกำแพงกั้นกลางต่อคุณนะคะ โกรธ ยังโกรธ ยังงอน ยังเซ็งในความสัมพันธ์อยู่ แต่ถามว่าตัดหรือเปล่า ก็ยังไม่ตัด ก็จะรอดูแบบนี้แหละ แต่รอดูว่าคุณจะเอายังไง หรือคุณจะคุยกับเขายังไง หรือคุณจะง้อเขายังไง คุณจะเอาใจเขายังไง หรือคุณจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ยังไง แต่ในความรู้สึก ก็ยังโกรธอยู่ ยังโกรธอยู่นะคะ เขาคิดรู้สึกยังไง 5 เหรียญ คุณคิดรู้สึกยังไงกับเขา 5 เหรียญ 4 ไม้เท้า 4 ดาบ ก็แคร์เขาอยู่นะ ก็แคร์เขาอยู่ มีคนเข้ามา หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ คุณก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยให้ภายนอกได้รับรู้แบบ ชัดเจนได้อย่างโพสต์หรืออะไรอย่างเงี้ย ในโซเชียลต่างๆนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนกัน มันต้องแฟร์ๆนิดนึงนะคะ ในเมื่อฝั่งเขาก็ ยังชัดเจนกับเราไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะชัดเจนกับเขาได้เช่นกัน 4 ดาบ คุณคิดว่า เราจะต้องนิ่งกับเขาไปก่อน คือนิ่งให้ใจเย็นนะคะ ใจเย็นแล้วค่อยเข้าหา ค่อยคุยกันอีกที มันน่าจะได้อะไรที่โอเคมากกว่า ตอนที่มันร้อนๆอยู่ แล้วเข้าไปคุย เขาอยากบอกอะไร กับคุณนะคะ Hermit รอให้คุณเข้าหา เขาจะไม่ทำอะไรทั้งนั้น เขาจะนิ่งแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะเป็นฝ่ายง้อ เป็นฝ่ายเข้าหาเขาเอง นะคะ คือเราจะต้องเป็นฝ่ายง้อตลอดเลยเหรอเมษ ตั้งแต่มีคู่เมื่อกี้แล้วนะ ก็จะต้องเป็นเราที่แบบว่า ต้องเข้าหา ต้องเป็นฝ่ายยอม ต้องเป็นฝ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่เมษถ้าไม่ยอมคือไม่ยอมนะ ถ้ายอมก็ยอมเลยนะ ยอมแล้วยอมเลย บทสรุป 2 ดาบ 8 ไม้เท้า คนเข้ามาเพิ่มขึ้น เป็นคนทางไกลทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่นะคะ รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ แต่กับบางคนที่เรารู้สึกพิเศษ เขากลับเฉยชานะคะ เขากลับเหมือนจะไม่สนใจหรือไม่ค่อยเห็นค่าความรู้สึกของเราเท่าไหร่ นะคะ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจชัดเจนกับใครสักคนเป็นพิเศษนะคะ อยู่ในจุดที่ ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ หรือมีเรื่องเครียดเข้ามานะคะ เรื่องเครียดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ เซียมซีจริงใจไม่จริงโจ้ ยังไม่ลืมเธอ หน่วง ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ให้อภัย แล้วก็เรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมา หรือความสัมพันธ์ที่ผ่านมา หรือคนที่กำลังคุยอยู่ นะคะ แล้วเขามีอิทธิพลต่อคุณน่ะ ก็เรียนรู้กับมันไปซะว่าเป็นยังไง นะคะ แล้วก็มีความรักครั้งใหม่เข้ามา มีคนใหม่ที่เป็นตัวเลือกใหม่เข้ามา ไพ่บอกว่าก็อย่าเพิ่งปิดโอกาสตัวเอง คนใหม่ๆอาจจะเป็นคนที่ใช่ก็ได้นะคะ อย่าเพิ่งไปตัดสินด่วนตัดสินนะคะ โอเค คลิปของเมษก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ